เอานะครับ คลิปนี้ก็จะค่ำหน่อยนะครับ เพราะเพิ่งมาถึงร้านนะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์ ไม่แน่ก็จัดส่งเสร็จก็น่าจะปิดร้านครึ่งวันไปสูบน้ำใส่นาก่อนนะครับ ไม่แน่นอนนะครับผมอ่ะ อ่าหรืออาจจะขายทั้งวันก็ได้พรุ่งนี้ไม่แน่นอนนะครับอ่ะคลิปแรกนะครับ วันนี้ วันนี้ อ่ะให้ดูอะไรก่อนล่ะ ดูชื่อร้านเนาะอ๋อฟังเวงแล้วครับ หิว หิวอะไรนี่ หิวข้าว ไม่ใช่เพิ่งกินเอามณีอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม เบอร์โทรก็ตามที่เห็นเลยนะครับผมเนาะตามนี้ นะครับ add ไลน์ก็ได้นะครับ เบอร์นี้ อ่ะตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็น power amp อะไรนี่ เจ วาย ซี เอ ยี่สิบ นะครับ เหลืออยู่สองแท่นนะครับ ตัวนี้เหมามาจากภาคกลาง นะครับผมตัวนี้ขับ สิบแปด ได้ ข้างละ สามถึงสี่ ดอกสบายๆนะครับ ตัวนี้แรงมากข้างในเดิมๆนะครับ ตัวนี้แท่นละ แท่นละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผมฝาสวยนะครับ ฝาสวยเลยเดิมๆนะครับผมอ่ะ ตัวนี้เป็น power amp ของ Martin นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ หมื่นแปดพัน วัตต์นะครับผมโอ้วัตต์แรง ตัวนี้แรงจริง สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้สวยๆเดิมๆนะครับ ตัวนี้อยู่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม มีค่าจัดส่งทุกแท่นนะครับผมจะไม่รวมส่งนะครับ ที่คุยมา ไก่บ่อ๋อไก่ยังไม่นอนอีกโอ้ตัวนี้เป็น ไมค์ เอ็น พี นะครับ ตระกูล V นะครับ ตัวนี้ วี ไอ เจ็ด นะครับ ตัวนี้ เขาบอกมาเท่าไหร่ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ที่แปดโอห์มหรือ เจ็ดร้อย นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้ดัน สิบแปด นิ้ว Voice สาม นี่ได้สบายเลยนะครับ ตัวนี้อ๋อ ตัวนี้ เอ็น พี My เอ็น พี วี ไอ เจ็ด ตัวนี้อยู่ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ นะครับผม ตัวนี้มีฝานะครับ ฝา ฝาก็มีริ้วรอยนะครับผม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอ้ ตัวนี้อะไรนี่ ตัวนี้ DigiClass นะครับ DigiClass นะครับ ตัวนี้เป็นหน้า DigiClass นะครับ ข้างในจะเป็น Class D โอ้ สวย ตัวนี้ switching ชุดเดียวนะครับ มีชุด delay ตัวนี้ประกอบมาสวยมากนะครับผม นี่นะครับ Class D ตัวนี้แรงนะครับ ดัน สิบแปด นิ้วไว้สีคันละสองสบายเลยนะครับ ตัวนี้ DigiClass ตัวนี้อยู่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม นี่ฝาอยู่ด้านล่างนะครับ ฝาตัวนี้ อ่ะ นะครับ DigiClass ตัวนี้จำดีๆนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม เนาะ อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้อะไรนี่ ตัวนี้เป็น บิวซาวนะครับ โอ้ บิวซาวตัวนี้ switching สองชุด โอ้ switching ชุดเดียว อันนี้ภาคขยาย ตัวนี้เดิมๆ สวยเหมือนกันนะครับ น้ำหนักเบา สำหรับท่านที่ชอบของเบานะครับ ตัวนี้ดัน สิบแปดข้างละสองสบายเลยนะครับ test ละ ตัวนี้นะครับผมบิวซาวตัวนี้ อู้ราคาไม่แรงเลยนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทเองนะครับผม Class D ดันได้แรงด้วยนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยครับ สิบแปดข้างละสองนะครับ ตัวนี้ อ่ะโอ้ หม้อโคตรใหญ่เลยอันเนี้ย เจ เอส ที Power Amp เจ เอส ที ตัวนี้ไม่แน่ใจประกอบหรือเปล่า น่าจะประกอบนะครับตัวนี้เนาะโอ้หม้อเบลเลอร์เลยไหนจะนับ โอ้ทมนะลูกคุณมานายเอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าข้างละสิบคู่นะครับ อัดเบสได้แบบหนึบๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ
ไปครั้งละสองสามดอก
สิบแปดข้างละสองสามดอกนี่ไหวเลยนะครับ ตัวนี้หนึบเลยนะครับลองละตัวนี้หนึบเลยนะครับ
สบายเลย
มีสองแท่นนะครับ คาปาวางไม่เหมือนกัน แต่อย่างอื่นเหมือนกันหมดนะครับ นี่อีกแท่นหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ นี่ ราคาเท่ากันนะครับสองแท่นนี้เลือกได้เลยนะครับ แท่นละ ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับผมฝาสวยนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดครับผมฝาเอา โอ้ตัวนี้โปร สี่พันห้าร้อย ตัวนี้แปลงมาแล้วนะครับ ตัวนี้แปลงมาแล้วโปร สี่พันห้าร้อย นะครับ โปร สี่พันห้าร้อย ตัวนี้แปลงมาแล้ว ที อาร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้สิบสอง คู่นะครับ แรงแน่นอนคาปาแปดตัวนะครับ ตัวนี้นี่หม้อแปลงก็ใหญ่ใช่ย่อยนะครับผมตัวนี้ราคาย่อมเยานะครับสำหรับชาวรากหญ้าพี่น้อง ชาว YouTube เรานะครับผมเอาแค่ สองพันเก้าร้อย บาทพอนะครับ ตัวนี้ดันได้หลายทางมากไม่ว่าจะเป็น สิบห้า นิ้วเสียงกลาง ซับเบสเพลอๆไหวนะครับนี่เอานี่
ครั้งละสอง
เออ
ครั้งละสอง
วอยสามนี่ค่าละสองอร่อยเหาะ โอ้โครนมาอีกแล้วยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ ลงจากรถถ่ายเลย อันนี้ถ่ายเลยนะครับ ตัวละเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นจะมีทาดา ซี เอ็น ซี แล้วก็ฮูกูโทนนะครับ ตัวนี้สามตัว ตัวละเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับครอสสามทางใช้งานได้ปกติ โลกุกุอันนี้อะไรนี่ เอ็น เอส พันสอง เอ็น เอส Music โอ้ค่ายดังตัวนี้ค่ายดังอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ตัวนี้ โอ้กระนุยมิวโอ้ขออภัยนะครับ ใบปลิวใบโบชัวปลิว เอ็น เอส สคริปต์นะครับสคริปต์
เม้น
เอ็น เอส เขมรเลยอู้เขมรตรองตรองเนาะสุรินทร์เขมรล้วนๆบัดบาเพชรเต้เขมร เอ็น เอส พันสองตัวนี้โอ้โหตัวนี้ขายเท่าไหร่นี่สามพันเก้าร้อยบาทเอง โอ้ถูกแท้เหลา ตัวนี้นี่ดูเอานะครับ เอ็น เอส สภาพสวยมากนะครับ ตัวนี้โอ้อ่ะตัวนี้จะเป็นอะไรนี่ เอ็น พี อี เอ็กซ์ แอล พันห้า ตัวนี้เดิมๆสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้แถมแร็กไม้นะครับ แถมแร็กไม้แร็กไม้ยังสวยเลยนะครับ นี่แร็กไม้นะครับ เอ็น พี อี แถมแร็กไม้ตัวนี้อยู่ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ ผมยังไม่รวมส่งอ๋อ นะครับผม เอ็กซ์ แอล พันห้า ท่านใดสนใจก็จัดเลยนะครับผมโอ้ตัวนี้เป็นหม้อหม้อดึงไฟนะครับ หม้อดึงไฟของเจริญสุข หกสิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้มีวัดโวลต์วัดแอมป์นะครับ ขาเข้ากับขาออกนะครับ วัดโวลต์วัดแอมป์นะครับ ผมนี่ชัดเจนนะครับ ขาออกอยู่ด้านบน ขาเข้าอยู่ด้านล่างนะครับ วัดโวลต์กับแอมป์นะครับ ตัวนี้สภาพสวยนะครับ ตัวนี้ ตัวเท่าไหร่นี่ ตัวนี้อยู่ ห้าพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ผมโอ้หกสิบแอมป์สภาพ สภาพนี้ขายถูกตัวนี้ไม่แพงเอ้าใครลงราคาวะเนี่ย ถูกมากนะครับ ผมโอ้แหลมแหลมตัวนี้ขนาดเท่าเจ็ดห้าศูนย์เลยนะครับนี่สีดำ ตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ตัวละเจ็ดร้อยบาทนะครับ ผมมีอยู่สี่ตัวนะครับ เจ็ดร้อย บาทนี้ยังไม่รวมปากนะครับผมเนาะตัวใหญ่เสียงดีนะครับผมตัวนี้ยังเป็นไว้แท้อยู่อ่ะไม่มีโลโก้ ตัวนี้จะเป็นแหลม ดี เจ็ดห้าศูนย์ โอ้ลงรถมาจัดเลย ตัวนี้ตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมไม่รวมปากนะครับ เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้ไว้เปลี่ยนมาแล้วนะครับผมเนาะเปลี่ยนไว้มาแล้วดูกันน่าจะรู้แหละผมดูแล้วรู้เลย เปลี่ยนไว้มาแล้วนะครับผมตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทไม่รวมปากนะครับผมตัวนี้เป็นสายไม้สายไม้สีน้ำเงินสองขดขดละสิบห้าเมตร เอาไฟไปไหนอะเอาชิบหายแล้วลูกพี่เอาสายไม้โอ้ของอะไรนี่สิบห้าเมตรสีน้ำเงินอู้สิบห้าเมตรสองขดสองขดขายเท่าไหร่ดีสองขดขดละสิบห้าเมตรตัวนี้เอาสองขดเอาสี่ร้อยบาทพอโอ้สายไม้สองขดสี่ร้อยสี่ร้อยบาทถูกต้องแล้วครับผมสี่ร้อยบาทสีน้ำเงินสองขดสี่ร้อยบาทนะครับนะนะครับผมตัวนี้เป็นสายไม้ยี่ห้ออะไรเนาะตัวนี้เป็นสายสเตอร์นะครับยี่สิบห้าเมตรโอ้บังพอดีเลยยี่สิบห้าเมตรนะครับนี่สายไม้ยี่สิบห้าเมตรหนึ่งเส้นตัวนี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับผมสภาพยังสวยอยู่นะครับไม่ได้ทำความสะอาดโอ้ตัวนี้สายอะไรนี่สองคูณสี่
สองคูณสี่
สองคูณสี่
ยี่สองขดคนละยี่ห้าเมตร
โอ้มีสองขดคนละยี่สิบห้าเมตรตัวนี้มีสองขดคนอ๋อมียี่สิบเมตรกับยี่สิบห้า
ไม่ใช่ยี่ห้ายี่ห้าเมตรทั้งสองคนอันนี้ไม่ใช่เลยอันนี้ไม่รายการนี้ไม่มี
อ๋ออ๋ออันนี้ไม่มีอู้ทุกใจเตอตัวนี้สายลำโพงสองคูณสี่นะครับเส้นละยี่สิบห้าเมตรมวนละ หนึ่งพัน บาทนะครับเส้นใหญ่มากยี่สิบห้าเมตรนี่ท่านสามารถเอาไปตัดสเปคคอนทิ้งนะครับตัดทิ้งแล้วเอาไปทำสายเมนดึงได้นะครับยี่สิบห้าเมตรเครื่องงานเครื่องไฟก็สี่คูณสี่ยังได้อยู่นะครับถ้า power amp ท่านไม่ใช่หม้อแปลงหนักๆโหดๆนะครับถูกด้วยนะครับเส้นละ หนึ่งพัน บาทนะครับสองคูณสี่อ่ะเสร็จเรียบร้อยหรือยังครับนี่โอ้ตู้ลำโพงเพิ่งลงจากรถนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงวันหลัง
ตัวนี้เป็นเทอร์โบตู้โปรเสียงกลางของเต็มเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงให้เอาวันจันทร์วันจันทร์จะลง
ของถูกอยู่นี่ของถูกอยู่นี่
จะลงจะคลิปจะลงคลิปให้โอ้จักรยานไม่ขายนะครับโอ้เหมือนกลางวันเลยสว่างแท้ข้างบนเราไว้ใส่ดอกมากนี่ข้างบนเดี๋ยวใส่ดอกให้นะครับข้างบนตู้หน้าอาจจะไม่สวยนะครับตัวนี้เป็นมาตินของ
นี่ครับ
พี พี Sound นะครับอะไรนี่ชัยภูมิใช่ไหม พี พี Sound ค่ายไหนเนาะใครรู้บอกด้วยนะครับข้างบนก่อนนะครับเป็นตู้มาตินนะครับรูอย่างนี้มีตะแกรงปั๊มเอ้ยมีตะแกรงอะไรนะ
เครื่องเหล็ก
มีตะแกรงเหล็กนะครับหน้ามีตะแกรงเหล็กให้นะครับอันนี้เปิดให้ดูหน่อยหนึ่งอันนี้เปิดเต็มเดี๋ยวผมจะใส่ดอกแล้วก็ขายให้นะครับสภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับต้องแจ้งก่อนแต่ยังใช้งานได้นะครับตัวนี้ใส่ดอกแล้วขายใส่ดอกสิบห้านิ้วแล้วใส่ดอกสิบแปดใส่ดอกสิบแปดเนาะ
แปดครับ
ใส่ดอกสิบแปดแล้วนี่ข้างบนเนี้ย
ใครจะเอาทักมา
ใครจะเอาทักมาใส่ดอกสิบแปดพร้อมดังใบละ หนึ่งพัน บาทเอามาติน
เอา
ขอบเหล็ก หน้าตะแกรง
เยอะ
พร้อมดังใบละ หนึ่งพัน บาทสิบแปดนิ้วโครงโครงอะไรโครงปั๊มปั๊ม
โครงปั๊ม
โครงปั๊มอู้
ถ้าเขาถ้าเอาโครงล้อก็ทักมาใหม่ทักมา
ใช่ถ้าอยากได้โครงหล่อโหดๆตึ๊บๆก็เลือกได้นะครับราคาเริ่มต้น หนึ่งพัน บาทเท่านั้นดอกโครงหล่อนะครับผมอ่ะตัวนี้เป็น M Port นะครับ เอ็ม อาร์ Port ตู้แฟด เอ็ม อาร์ Port ตู้แฟด ราคาไม่รู้อยู่ไหนนะครับผมโอ้ตายแล้ว ตัวนี้ อ่าใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทแล้วกันเนาะตัวนี้จำได้อยู่ขอบเหล็กหน้าตะแกรงตู้นี้ไม้แน่นมากครับดีมากไม้แน่นๆเลยนะครับ ไอหูยกมีไหมครับ เดี๋ยวเดินหาหูยกก่อนโอ้หูยกไม่มีใส่รถแห่อะไรก็ได้นะครับผมโอ้แต่ไม้แน่นมากขอบเหล็กหนา นะครับผมสภาพสวยใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเจ็ดร้อย บาทนะครับ เอ็ม อาร์ Port ตัวนี้ ค่ายดังนะครับผม อ่ะโอ้ไฟแสงสีเราหันตามเลยนะครับหันตามกล้อง นี่นะครับโอ้นี่นะครับนี่นะครับอ่ะไล่ปิดแล้วนะครับผม อ่ะขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้รู้สึกแมงแกงเยอะแล้ว นะครับผมนี่นะครับร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์นะครับท่านโอนมาเรามีหน้าที่จัดส่งให้ท่านนะครับจัดส่งไวทันใจร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์
ขอโดนทำลูกทำเมียก่อน
เออคลิปที่แล้วก็ใส่ไปแล้วครับอ๋อถ้ายังสงสัยไม่แน่ใจก็ไม่ต้องโทรนะครับผมเนาะ จะได้ไม่เสียเวลาท่านด้วย เผื่อท่านอาจจะยังติดธุระอยู่นะครับผมมั่นใจเมื่อไรทักมา add ไลน์ทักเฟซมณีทะเรรัมนะครับ เฟซบุ๊กมณีทะเรรัมได้หมดนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ยาวพอสมควรนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง นาทีนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและกดไลค์กดแชร์ กดสับตะไคร้ไอ้กดอะไรนะกดกระดิ่งกดอะไรนะเอาเอาไม่แน่ใจหาวิธีกดเอาเองนะครับผมเพื่อจะติดตาม ทางหน้าช่องของผมนะครับอ๋อขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม